อ่ะวันนี้ ทีมงานเราก็จะมาใส่เบ็ดกันครับพี่น้อง
ตากันนะฮะ
โชว์กล้องหน่อยดิ
พอเรือให้นี่
<laughs>
อันนี้ฮะ ไม่ต้องคือจับเขียดแล้วไม่ได้หรอก
ขอเสียงพี่ต้นหน่อยครับ
แต่ ความสุข
ความสุข
ไม่จำเป็นต้องสวยหรูเสมอครับ
ยาแก้ว
คืนนี้
<laughs> นะเดินถึงระยะเลยแล้วก็เบี่ยงไปที่ตะวันตก ใส่ไก่ลงซีครับ อยู่นาคือเก่าพี่น้อง เนี่ยเสียต้อมไหม <laughs> ลองแล้วลองแล้ว น่าจะเอาเบ็ดมาเยอะๆหน่อยเนาะ อ๋อนี่ใส่ทั้งหมดนี่แหละมันไม่พอหรอกแค่นั้นนะ
ถ้ามันมีที่ใส่ก็ใส่ใส่ไปก็ปักไปไม่มีก็เอาเท่าที่ได้
ใส่ นี่ เหยื่อ จิ้งหรีดครับพี่น้อง ผมก็ใส่ไส้เดือนคือเก่าพี่น้อง ไอ้ต้อมเนี่ยมันเห็นไหม ที่ตะวันตกของ แถวพี่ต้นใส่เนี่ยมันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆนะเห็นไหมแต่นู่นไปเดินตรงไปนู่นเลย ไปหาลาดยางนั่นแหละ
แต่เขาไปกันหมดแล้ว
อันนี้เอาแหล่งให้มาใส่แหล่งที่ว่าปลาเยอะๆเลย ไม่รู้ว่ามันจะยังอยู่ไหม
แต่มันจะไม่มีที่ไปหรอกเพราะว่าแกไปแล้วลุงวิทย์ก็ไปพี่ต้นก็ไปแล้ว
คือจะใส่ตรงไหนแก
แล้วก็จะเดินไม่นู่นทีนี้ผมไม่รู้จะไปไหนทีนี้
นั่นแหละเดินไปข้างๆกันนั่นแหละ อ่ะ ใส่เบ็ดครับพี่น้องอยู่นั่นคือเก่า เสียต้อมเสียต้อม <coughs> 4 โมง 5 โมงแล้วแดดยังจ้าอยู่เลย ส่งจะมีปลาไหลเยอะแบบประมาณนี้
โอ้ถ้าปลาไหลนี่ผมชอบเลย อันนี้ผมผูกใหม่20 คัน
พี่น้อง เนี่ยเราก็จะมาใส่เบ็ดกันครับ แดดยังจ้าอยู่เลยครับพี่น้องแต่เตรียมมาแบตไว้ กลัวมันมืด ใส่เบ็ด จะเริ่มจากฝั่งนี้ไปถึงนู่นไกลๆนู่น น้อง อยู่นาคือเก่าพี่น้องเหยื่อไส้เดือนคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เขาใส่จิ้งหรีดกันผมใส่ไส้เดือนไส้เดือนมันจะได้ ทุกปลาทุกชนิด มันจะดีกว่า อยู่นาคือเก่าพี่น้อง แดดร้อนมากเลย ครับพี่น้องครับก็ใส่เบ็ดยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับ เบ็ดจะหมดแล้วเบ็ดไม่พอ โอ้ย เบ็ดน้อยเกินใส่ไม่พอ ยังไม่ถึงไหนเลย หมดแล้ว ตกเย็นมาก็ร่มรื่นแล้วครับบรรยากาศดีครับอยู่หน้าคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวต้องรอชมรอบดึกครับ ฮาสิมานบอเมื่อนี้ คลิปนี้ก็สำนีก่อนนะครับพี่น้อง อยู่หน้าคือเก่าครับพี่น้อง